ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู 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 ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู
ค่ะครูเบล ไชน่าดอลส์ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเต้นเพลงมันนามันนามันโหนกของน้อง Carissa The Face กันนะคะนี่ก็กลับเป็นโหมด Mirror ให้แล้วสามารถดูตาม ทำเป็นกระจกได้เลยเพลงนี้ก็ครูเบลเป็นคนคิดท่าเองนะคะเราจะเริ่มกันที่ท่อนที่ร้องว่า ถึงร้ายแต่ว่าฉันจริงใจนะคะไม่ยอมให้ใครมาข่มเราจะเข้าที่8นะยกขาซ้ายนะคะเก็บที่หัวเข่านะถึงร้ายเรา8ตรงนี้ก่อนพอถึงร้ายเราแตะขาซ้ายลงที่พื้นนะคะเป็น8ปุ๊บถึงร้าย แล้ววาดขาซ้ายไปข้างหลังแต่ว่าฉันเวฟตัวตรงคำว่าจริงใจ จริงใจ แล้วถ่ายน้ำหนักมาที่สะโพกซ้าย จากนั้นเอามือยกขึ้นแล้วเวฟตัวไปข้างหน้านะคะก้มลงไปทำหลัง flat back แบนๆตรงคำว่าไม่ยอมให้ใครมาข่มแล้วค่อยเอามือขึ้นมา เอาศอกซ้ายอะค่ะจับมือประสานกันไว้ข้างหลังศอกซ้ายมาหาสะโพกซ้ายแล้วยักสะโพกขวาที่แอน8นะคะ อีกทีนะ เก็บขาซ้าย8ถึงร้ายแต่ว่าฉัน จริงใจ ไม่ ยอมให้ใคร มาข่ม7และ8เอามือซ้ายมาไว้ที่สะโพกต่อนะคะเราใช้ไหล่กระแทกตรงคำว่าบางที ดูก้าวร้าวก้าวร้าวเหมือนดึงดีดนิ้วแล้วดึงเข้ามาก้าวร้าวเกินไปถ่ายน้ำหนักจากสะโพกมาที่สะโพกขวา วนสะโพก เกินไปจากขวาไปซ้ายเป็นครึ่งวงกลมข้างหลังเกินไปนะคะอีกทีนะพอเรามุดขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แอน8บางทีดูก้าวร้าว เกินไปนะคะคำว่าโปรดอภัยคำว่าอภัยให้เราเอาซ้ายขวาสลับกันอภัยนะเป็นขาซ้ายขวาอภัย ต่อด้วยถ้าไม่ มือซ้ายผลักไปด้านข้าง ถ้าไม่ เหมาะสมนะคะถ้าไม่เหมาะคำว่าสมก้าวขาขวาแล้วหักข้อมือลงสมนะ อีกที่ตั้งแต่ ตึงเล็กค่ะจังหวะที่8นะคะต่อถึงร้ายแต่ว่าฉันจริงใจ ไม่เคยยอมให้ใครมาข่มจบคำว่าข่มก่อนแล้วค่อยยกขึ้นข่มแล้วค่อย แอนแปะ บางทีดูก้าวร้าวเกินไปโปรดอภัยทำไม เหมาะสม ต่อจากนั้นเอาขาขวาไปข้างหลังมือซ้ายแตะไหล่คำว่ายอมรับ ทุกคำ นะคะทุกคำขาซ้ายไปข้างหลังวิจารณ์ก้าวขวาไปข้างหลังทีหนึ่งหันฝ่ามือเข้าหากันเหมือนสวมมงกุฎ วิจารณ์นะคะจากนั้นก้าวขาซ้ายออกแล้วทำหลังแบนๆ ถึงแม้ว่ามันจะแสนขื่นขมแอนแปด นะจากนั้นเอาขาซ้ายเก็บเข้ามามือขวาไว้ที่อก เข้ามาตรงคำว่า10นิ้วพระนมนะ10นิ้วมือพนมพอดี10นิ้วพระนมคว่ำมือขวาลงแล้วมือซ้ายตาม จากนั้นหักข้อมือขึ้นมาเหมือนสวัสดีแล้วก็อยากร้องคำว่าร้องค่อยๆชูขึ้นไปข้างบนร้องตะโกนออกเราเหมือนเหวี่ยงมือซ้อนเหมือนซ้อนเล็บนะเป็นมือขวาอยู่ข้างหลังปุ๊บ ปัดมือขวาข้างหน้า คำว่าออก มาปุ๊บเด้งขาขวากระโดดนะคะแล้ววิ่ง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 มาข้างหน้า แตะขาขวาข้างๆก่อนจากนั้นขอบคุณนะคะ ถอยหลังแตะขาซ้ายข้างหน้าที่กล้าสอนหนูก้มหน้าทีหนึ่ง ต่อนะ เราเข้าท่อนฮุก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะอันนี้ดูมือก่อนมือเป็น เงย อ่างหงายฝ่ามือคว่ำฝ่ามือแล้วก็ปัดนะ ตรงคำว่ามั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ สะโพกเด้งขึ้นมั่นหน้ามั่นหน้าเวฟมั่นโหนก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกนะรวมกันนะคะก็เป็นมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก2เซตนะขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูแล้วก็เข้ามั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูเซตต่อไปก้าวขาขวาออกมือขวาแตะที่คางมือซ้ายไว้ที่เอวนะคะเป็นยักไหล่เหมือนดันศอกอะขึ้นมีไหล่นิดนึงมั่นหน้ามั่นหน้าจากนั้นถ่ายน้ำหนักไปทั้งขาขวามือขวาแตะที่หน้าผากมั่นโหนกมั่นโหนกปุ๊บยกขาซ้าย อีกทีมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอีกรอบนึงมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก คุณนะคะที่กล้าสอนหนู ประมาณนี้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวมีอีกมุมหนึ่งที่หันเข้ากระจกถ้าใครไม่ค่อยถนัดดูแบบ mirror นะคะ ก็จะมีมุมที่หันหลังเข้ากระจกนะคะ แล้วไปลองจะเห็นด้านหลังครูเบลด้วยนะคะ เราเริ่มจาก 8 ยกขาซ้ายนะคะ จากนั้นเข้าตรง ถึงร้าย แต่ว่าฉันจริงใจเวฟตัว ยกแขนไม่ยอมเลื้อยลงไป ไม่ยอมให้ใครมาข่ม 7 and 8 นะคะ บางทีมือไหล่ซ้าย บางทีดูก้าวร้าวนะคะ ดึงเข้ามา เกินไปจะโพกขวาไปซ้ายเกินไป โปรดอภัยเป็นซ้ายขวานะ จากนั้นเดินผลักมือด้านข้าง ถ้าไม่ เหมาะคืออันนี้เหมาะ สมชี้ลงข้างล่างนะ อีกทีนะ เข้า ถึงร้ายแต่ว่าฉันจริงใจ ยืนขาซ้ายนะเวฟไม่ยอมให้ใครมาข่ม 7 และ 8 บางทีดูก้าวร้าว เกินไปโปรดอภัยเป็นซ้ายขวา มือกลางออกถ้าไม่ ชี้ออกจากไหล่ก้าวขาซ้าย เหมาะ สม ขาขวาออกนะคะ จากนั้นถอยหลังแตะถอยหลังขาขวาแตะไหล่ซ้ายยอมรับ ทุกคำ ถอยหลังอีกหนึ่งก้าววิจารณ์เหมือนใส่มงกุฎวิจารณ์ก้าวขาซ้ายออกผลักมือหลังเป็น flat back ถึงแม้ว่ามันจะแสนขื่นขม and 8 10 นิ้วนะ10 นิ้วเอาใหม่นะคะ ดูตรงนี้ทีหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะแสนขื่นขม and 8 10 นิ้วนะก้าวขาซ้ายเก็บมือขวา 10 นิ้วพนมพนมเอามือขวาลงก่อนหักมือขวาลงพนมมือซ้าย อยากร้องนะร้องคือ พลิกขึ้นมา อยากร้องตะโกน ออกนะคะ อันเนี้ยมือขวาอยู่ข้างหลังนะ มือขวาจากนั้นไขว้ ออก มาเป็นมือขาขวากระโดดนะคะ แล้ววิ่งขึ้นมาข้างหน้า ปึ้ง ถอยขานี้ขอบคุณนะคะ ถอยขาขวาไปข้างหลังขอบคุณนะคะ ที่กล้าสอนหนูคำว่ากล้าปุ๊บ ก้มหน้ากล้าสอนหนูต่อด้วย มั่นหน้ามั่นหน้านะมือหงายมือคว่ำนะคะ มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกเวฟด้วย สะโพกขึ้นมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกเวฟตัวสะโพกขึ้นข้างบนมั่นหน้า มั่นหน้ามั่นโหนกแล้วก็คั่นด้วยขอบคุณนะคะ ที่กล้าสอนหนูและอันนี้เซตหนึ่งมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกที่มั่นหน้ามั่นหน้ามั่น โหนกขอบคุณนะคะกล้าสอนหนูจากนั้นก้าวขาขวาเซตที่สอง มั่นหน้ายักไหล่นะมือ ไว้ใต้คางมือขวาไว้ใต้คางมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูอีกที มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก มั่นหน้ามั่นหน้ามั่นโหนก โอเคประมาณนี้ ลองฝึกกันกับเพลงนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอที่บ้านจ้า ฉันรักแต่ว่าฉันจริงใจไม่เคยยอมให้ใครมาข่ม บางทีเราก็รักเกินไปโปรดอภัยถ้าไม่เหมาะสม ยอมรับทุกคำวิจารณ์ถึงแม้ว่ามันจะแสนเกินพอ สิบนิ้วพนมและพร้อมตะโกนออกมา ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู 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 ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนู